สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้แอพพลิเคชั่น Book Creator เพื่อทำสื่อการสอนกันนะคะ สำหรับแอปนี้นะคะ จะอยู่ในระบบ iOS นะคะ ซึ่งหากใครมี iPhone หรือ iPad นะคะ สามารถเข้าดาวน์โหลดได้ที่ App Store นะคะ แล้ว search หาคำว่า Book Creator จากนั้นก็ดาวน์โหลดเลยค่ะ นอกจากระบบ iOS แล้วนะคะ ระบบ Windows ก็สามารถใช้แอปนี้ได้เช่นกันนะคะ โดยเข้าไปที่ Google นะคะ search หาคำว่า Book Creator จากนั้นเราก็สมัครเข้าใช้งานได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการใช้แอพพลิเคชั่น Book Creator กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเข้าไปที่แอป Book Creator นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วจะมีปุ่มบวกด้านล่างนะคะ ให้กดแล้วเลือก New Book นะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างเพื่อให้เราเลือกแบบและขนาดได้ตามต้องการนะคะ เมื่อเลือกแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้วิธีการใช้งานเบื้องต้นกันเลยค่ะ เมื่อกดปุ่มบวกที่มุมขวาบนนะคะ ก็จะมีเมนูให้เลือกนะคะ เช่นการเพิ่มภาพจากคลัง การเพิ่มภาพถ่ายนะคะ การเพิ่มการขีดเขียน การเพิ่มข้อความนะคะ การเพิ่มการอัดเสียงนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ถ้าเรากดไปที่ More นะคะ ก็จะมีการเพิ่มรูปทรงเรขาคณิตนะคะ การเพิ่มไฟล์อย่างเช่นไฟล์ PDF นะคะ การเพิ่มแผนที่นะคะ และสุดท้ายการเพิ่มโค้ดเว็บไซต์นะคะ ต่อไปเรามาลองใช้งานกันเลยค่ะ เราจะมาเปลี่ยน background กันก่อนนะคะ ด้วยการกดไปที่ปุ่ม I ด้านบนขวานะคะ แล้วเราก็จะสามารถเลือก background ด้านหลังได้ตามใจชอบเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาเพิ่มรูปภาพกันนะคะ โดยการกดที่ปุ่มบวก กด Photo นะคะ แล้วเราก็สามารถเลือกรูปภาพตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ เมื่อได้รูปภาพแล้วนะคะ เราสามารถกดที่จุดสีฟ้าเพื่อย่อขยายรูปภาพได้ตามต้องการเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาเพิ่มการขีดเขียนในการกดที่ Pen นะคะ ด้านบนขวามือก็จะมีสีขนาดของเส้นและยางลบนะคะ ให้เราได้เขียนตามใจชอบนะคะ ซึ่งหากใครมี Apple Pencil นะคะ ก็จะสามารถทำงานเกี่ยวกับ Pen ได้อย่างง่ายดายค่ะ ต่อไปเราจะมาเพิ่มข้อความกันนะคะ โดยการกดที่ Add Text นะคะ เราสามารถพิมพ์ข้อความได้ตามต้องการนะคะ เสร็จแล้วกดดันนะคะ เราสามารถเปลี่ยนฟอนต์และสีได้โดยการกดที่ปุ่ม I ด้านบนขวามือนะคะ ต่อไปเราจะมาเพิ่มเสียงนะคะ โดยการกดที่ Add Sound ค่ะ กดที่ปุ่มสีแดงเพื่อบันทึกเสียงของเรานะคะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วให้กดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็กด Yes นะคะ ก็จะขึ้นไอคอนรูปลำโพงแบบนี้ค่ะ สำหรับเมนูอื่นๆนะคะ ให้กดเข้าไปที่ More ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น Shape นะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วก็จะมีรูปทรงต่างๆ ให้เราได้เลือกนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นไฟล์นะคะ เราสามารถเพิ่มไฟล์งานเข้ามาในงาน Create ของเราได้นะคะ โดยการกดเพิ่มเข้าไปนะคะ เมื่อกดที่ไอคอนไฟล์นี้นะคะ ก็จะขึ้นเป็นไฟล์ที่เราต้องการจะแทรกเข้ามานะคะ ให้เด็กๆได้อ่านเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเพิ่มแผนที่นะคะ โดยการกดที่ Map ค่ะ ก็จะขึ้นแผนที่โลกขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเลือกแผนที่ที่เราต้องการที่จะนำเสนอได้เลยนะคะ ก็จะขึ้นเป็นไอคอนแบบนี้นะคะ เราก็สามารถกดเพื่อขยายดูแผนที่แบบใหญ่ ๆ ได้ค่ะ สุดท้ายนะคะเราจะมาเพิ่มโค้ดจากเว็บไซต์นะคะ เพื่อเพิ่มมาในงานของเรานะคะ โดยการกดที่เว็บ Embed นะคะ ก็จะมีช่องให้ลงโค้ดนะคะ เราสามารถ Copy โค้ดได้จากหน้าลิงก์นะคะ แล้วก็เอามาลงในงานของเราค่ะ อย่างเช่นอันนี้เป็น YouTube นะคะ ก็ก๊อปโค้ดมาลงตรงนี้นะคะ เราก็สามารถเปิดคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาเพิ่มหน้าในการกดที่ next ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่งก็จะเพิ่มหน้าเพจของเราได้เรื่อยๆเลยค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการสร้างสื่อการสอนด้วยแอพพลิเคชัน Book Creator หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ